สำหรับผู้ที่ปลูกแตงกวานะครับ ใกล้ป่ามันในช่วงฤดูหนาวหรือฤดูแล้งนะครับ ก็ต้องเตรียมตัวกันนะครับ เหมือนเสี่ยเบียร์ที่ต้องเตรียมตัว ป้องกันไว้นะครับ โรคที่น่ากลัวกับการปลูกแตงกวาก็คือ เพลี้ยไฟลายแดง นั่นเอง เนี่ยต้องปะเลย ต้องเปลี่ยนสายใหม่เลยนะครับโดยการ
เปลี่ยนทั้งสายทั้งผ้าครับเลย
ต้องต่อเนาะเอาข้อต่อมาต่อเปลี่ยนเทปน้ำหยดใหม่เลย กระจุยกระจาย
ซ่อมได้อยู่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยๆอยู่ในแปลงแตงกวาอายุ 3 วันนะครับ แต่ไม่ใช่ของเกษตรกล้วยๆครับ อันนี้เป็นแปลงแตงกวาที่ห่างหายไปพักใหญ่ๆนะครับ ตามที่FC เคยเห็นนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ใช้รถ ทำการ คุมพลาสติกคุมดินและใช้รถในการ ดึงเทปน้ำหยดนะครับ ก็เป็นของใครซะไม่ได้ ก็มาพบเจ้าของสวนกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวมาแล้วนะครับห่างหายไปหลายเดือนเลย
ครับ
กี่เดือนแล้วเนี่ยที่หายไปเสี่ยเบียร์
น่าจะ3 เดือนประมาณ3-4 เดือนได้เนาะ
3 เดือนแล้ว
ครับประมาณ3 เดือนนี่แหละ
หลุดโคจรออกจากวงการแตงไปครับ วันนี้กลับมาแล้วครับพร้อมกับแตงอายุ
ครับ 3 วันแล้วครับ
3 วัน
ครับ
เอามาคุยกันนะครับ ตั้งแต่หายกันไปเนี่ย วันนี้มาปลูกกันกี่แถวกี่ร่อง
อันนี้จะทั้งหมด22ร่อง22แถวครับ
22 ร่องเลย
22 ครับ
เนื้อที่พื้นที่ตรงนี้ครับ
ประมาณ3 งานนะครับ
ประมาณ 3 งานเอาแล้วนะครับ ก็หายไปนานครับ วันนี้ก็ทำแปลงติดถนนใหญ่เลยครับ
ครับ
สาย
36
36 ครับ พัทยาระยองนะครับตัวนี้ครับ ใครสนใจแวะชมได้เลยเนาะใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเขาตอนนี้เขาล้อมรั้วกั้นหมดเลยนะครับ จะมาดูต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาก่อนนะครับ <laughs> ล้อมรั้วเลย เอาเป็นยังไงถึงล้อมรั้วเสี่ยเบียร์
เจอหมาลุยครับ
<laughs> เจอ
เลอะเลยครับเนี่ยเลอะปากกันเนี่ย
เจอ
ครับ
เอา
ยังมีร่องรอยเลยครับ
อ๋อลุยโอ้โหฉีกขาดไปเลยเสียหายไป
ครับ
มีรอยปะด้วย
มีรอยปะครับ
นี่ครับศัตรูตัวแรกที่เสี่ยเบียร์เจอในแปลงนี้ต้อนรับ
ครับ ครับ
น้องสี่ขานั่นเอง
ครับ
นะครับ เป็นยังไงบ้างตั้งแต่ที่หายไปมีความรู้สึกไงลืมไปหรือยังกับการปลูกแตง
ก็ ก็ บางอย่างก็ต้องโทรหาอาจารย์ก่อนโทรหาพี่หนึ่งโทรหาอาจารย์หนึ่งก่อน
เออ
ลืมอยู่เหมือนกันครับห่างไป3
เออ
เดือน เพราะว่าเพิ่งทำไอ้ตอนนั้นก็แปลงแรกแปลงที่สองครับ
อ่า ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกพอดี
ครับ
อันนี้ปลูกไป3 วัน
ครับ 3 วัน
นะครับเริ่มเกิดหมดแล้วนะ
ครับ
แล้วปลูกหมดเลยไหม
ปลูกไม่หมดนะครับ ปลูกไปก่อนเนี่ยหกแถวหกร่อง
อ๋อจะทำเป็น step เหมือนกัน 6 แถว
ใช่ครับ
6 ร่องก็คืออายุ3
ครับ
วันนี้แหละ
ใช่ครับ
แล้ว
แล้วก็เมื่อวานมาหยอดอีกประมาณเมื่อวานมาหยอด5
อีก5
ใช่ครับ
ครับผม ก็ยังไม่ครบ22นี่
ยังครับเดี๋ยวไล่ค่อยๆทยอยหยอดไปเรื่อย
ทำไมถึงทยอย
กลัวมัดยอดไม่ทันครับ
อ๋อนี่ก็คือการวางแผน
ครับอย่างน้อยเราเว้น 3 4 5 วันก็จะ
step การทำงานเนาะ
ได้มัดยอดทันครับ
ก็กลัวดูแล
ครับ
หยอดไม่ยาก
ครับหยอดไม่ยาก
<laughs> ยากช่วงดูแลเรื่องมัดยอดนะครับ
ใช่ครับ ครับ
การเก็บการมัดยอดนะครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเนาะ
ครับ
ที่ผ่านศึกผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายแปลงแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยต้อง ก็มีประสบการณ์ แล้วตอนนี้มีปัญหาหรือเจออุปสรรคอะไรบ้างนอกจากน้องหมา
ก็
ที่มาเดินลัด
เจอต้นพองอกมาเมื่อวานเนี่ยจะเห็นเป็นลาขึ้นมาครับที่ต้นครับ
นะครับ
แต่วันนี้ไม่เจอแล้วแหละนี่รอยหมาเหยียบ
บาง โอ้โหลอย
นี่ก็โดนเหยียบนะครับเนี่ยแต่ก็ขึ้น
โอ้โหทนทานเขารอดมาได้
ครับ
อันนี้ไม่เกิดใช่ไหม
อันนี้นี่ยังเห็นเม็ดอยู่นะครับนี่ ถ้าเกิดไปเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าไม่งอกคงจะต้องเดินซ่อมครับ
เราต้องเดินซ่อมเนาะก็ต้อง
โอ้โดนน่าจะมีอะไรมากินแล้ว
เนี่ยฮะ พวก มดจิ้งหรีดตั๊กแตนกินในไปแล้ว
ครับ อันนี้งอกอยู่
กินเม็ดไปแล้วนะครับอันนี้ยังมีอยู่กำลังเริ่มงอกรากลงแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นรากเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะเดินเอาเม็ดซ่อมครับที่ยังไม่งอก
ครับผมอันนี้ก็เป็นแตงกวาเล็กเนาะ
ครับ
เป็นแตงกวาเล็กนะครับที่น้องเบียร์หรือเสี่ยเบียร์ที่เคยปลูกอยู่นะครับ วันนี้ก็มาหลังจากที่เคยปลูก แตงช่วงฤดูฝนเนาะผ่าฝนมาแล้วนะครับตอนนี้มาเข้าฤดูหนาวเป็นยังไงมีความกังวลอะไรไหมน้องเบียร์
ครับ ก็ตอนนี้ก็กังวลเรื่องเพลี้ยไฟครับ
เพลี้ยไฟ
ใช่
นะฮะเพราะว่า
ยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เจอนะ
ครับ
ก็กลัวกลัวหวั่นๆเพราะมันอากาศร้อนใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเราเคยทำมันสำปะหลังในช่วงฤดูเนี่ยมันจะชอบมีเพลี้ยไฟครับ
แล้วแปลงนี้ก็นะครับจะ turn
ติดกับมันเลย
จะ turn กล้องครับ
ครับ
ฝั่งตรงป่าข้างๆนี่ก็เป็นป่ามันสำปะหลังเลยนะครับผม
แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะเป็นมันอายุน้อยเนี่ยแปลงนี้อาจจะมีโอกาสเสี่ยงเพลี้ยไฟอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วก็มีมันต้นเล็กด้วยนะครับ
ใช่
เอ้าแล้วมีวิธีป้องกันยังไงบ้างตอนนี้น้องเบียร์
เดี๋ยวจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแหละครับถ้าเราเริ่มเจอเริ่มมีอาการก็ต้องพ่นยาเลย
ต้องเตรียมแล้วเนาะอุปกรณ์เรื่องยา
ใช่ครับเดี๋ยวต้องเตรียมไว้ก่อนเลยครับใช่
ใส่ตู้ไว้แล้ว
ถ้าเจอแล้วก็ต้องรีบแก้ไขเลย
ก็ ใช่ก็บอกฝากบอกผ่านพ่อแม่พี่น้องด้วย
ครับ
เพราะฤดูกาลนี้ก็ตระกูลเพี้ย
ใช่
เพี้ยไฟเนาะ นะครับมีไว้ไม่เกิดก็ถือว่าดีเอาไว้กันไว้นะครับ
ครับ แต่เรากันไว้ก่อนน่าจะดีครับมันอย่างเมื่อวานเนี่ยผมเจอเลยนะครับ
ครับ
ที่ว่าโทรหาพี่หนึ่งเนาะ
ครับครับ
มันจะมีต้นเนี่ยมันจะเป็นขุยเลยครับ เป็นขาวๆพี่หนึ่งเป็นลาครับ
อ๋อเป็นราขาวๆฟูขึ้นมาเลยใช่ไหม
ครับ เยอะ ใช่ครับ เยอะเลยนะครับ
มันแปลงเกษตรกล้วยๆเจอเมื่อ2 เดือนที่แล้วช่วงฝนหนักๆนี่สาเหตุน้องเบียร์คิดว่ามาจากอะไรครับ
ครับ ครับ ผมน่าจะให้น้ำเยอะเกินไป
อื
ครับ
ม
เพราะเราคำนวณเวลาไม่ได้มันไม่เหมือนดูจากบ่อมันดูจากรถนะครับ
ครับ
มันน้ำมันค่อนข้างที่จะแรง
อ๋อ
ครับ
ก็คือตอนนี้การให้ปุ๋ยให้น้ำ
จะใช้รถเลยครับไม่ได้ใกล้คลองไป
อ่า นู่นนะครับเขาใช้รถ บรรทุก กี่พันลิตรเนี่ย
2,000 ลิตรครับ
2,000 ลิตรนะครับแล้วก็มาปล่อยนะครับ
แล้วก็จะ มีถังปุ๋ยอยู่ข้างหลังนั่นถัง2
แล้วก็มีถังปุ๋ยด้วยนะครับอันนี้อุปกรณ์ของเล่นของเสี่ยเบียร์มีเพียบ
ลิตร ไม่ใกล้คลองแล้วตอนนี้ไม่ใกล้แหล่งน้ำแล้วครับ
ไม่ใกล้คลอง ก็ต้อง ย้ายแหล่งน้ำ
ครับ
เพราะว่าเราปลูกเพื่อห่างจากแปลงเดิมเนาะ
ใช่ครับ
ที่เนื่องจากเจอเพี้ย
ใช่
จักจั่นไปนะครับเราก็เลยต้องมาปลูกตรงห่างๆนะครับจุดที่เคยปลูกอยู่นะครับเพื่อหนีแมลงนั่นเอง
ใช่ครับ
<coughs> จากที่ผ่านมาก็มีแต่หมาอย่างเดียวเนาะไม่มี
ตอนนี้มีหมาอย่างเดียวครับพี่
ก็คิดว่าเนาะสถานการณ์หน้าหนาวนี่คงไม่น่ากลัวเท่ากับหน้าฝนเท่าไหร่
ครับ
ใช่ไหมฮะน้องเบียร์
เดี๋ยวเราคอยดูทุกวันอยู่แล้วครับถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวก็ปรึกษากันแล้วก็รีบแก้ไข
ใช่เราก็ต้องมาระวังก่อนครับดีครับกลัวก่อนดีครับกลัวไว้ก่อนเราจะได้มีวิธีการป้องกันและแก้ไข
ครับ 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 ครับ
ไว้ล่วงหน้านะครับแปลงนี้เราไม่ได้ยกล่องใช่ไหมน้องเบียร์
ไม่ได้ยกครับ
จะใช้โรตารี่ตีดินแล้วก็ ใช้เครื่อง
ใช่ครับแล้วก็จะมีที่ผมทำไว้ก็มาขึ้นร่องคือมันร่องไม่สูงครับมันขึ้นนิดเดียวเหมือนไม่ได้ยกร่อง
แต่ไม่ยกล่องมันก็ยังสูงกว่าพื้นที่เราเดินอยู่เนาะประมาณ10
ใช่ครับ
เซนได้อยู่นะครับก็ถือว่ามันยังเป็นร่องช่วงนี้ไม่มีฝนอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ถือว่า อากาศช่วงนี้ก็ร้อนแรงด้วยนะครับ เราก็ป้องกันมีวิธีการทำงานที่เปลี่ยนไปก็ อย่างที่เกษตรกล้วยๆบอกกับท่านผู้ชมทางบ้านครับแต่ละฤดูกาลแต่ละเดือนการปลูกการดูแลจะไม่เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ทั้งหมดนี้เรา ป้องกันอันนี้ที่ล้อมแสลมรอบนี้ก็หนึ่งป้องกัน พวกไก่พวกหมาแล้ว ป้องกันเรื่อง สิ่งที่ไม่ต้องการให้เข้ามา
ใช่ครับเดี๋ยวเผื่อมีคนเดินผ่านไปมาก็ยังเขาเห็นนี้ก็ยังเกรงใจก็ไม่เข้ามา
ใช่ครับผมอันนี้ก็คือ
ผมติดถนนเลยเดี๋ยวเผื่อเขามาแวะเก็บไปชิมทีนึง3 โล5 โล
ใช่กลัวเพี้ยกระสอบ
ครับ
นะครับเอาวันนี้วิธีการ เตรียมไม้ไผ่ยัง
เตรียมมาไม้ไผ่เดี๋ยวคงจะไปเอาที่แปลงเดิมมาครับแปลงเดิมยังมีเยอะ
อ๋อใช้แปลงเดิมอยู่เนาะเพราะว่าระยะห่างก็แค่ไม่กี่เดือนเอง
ใช่ ครับ
น้องเบียร์ก็สงสัยต้องไปถอนแปลงเดิมมาใช้
ใช่ครับ
ก็คือยังรียุทธของเก่ามาใช้อยู่
เพราะว่ายังใช้ได้ดีอยู่ครับ
ครับผม ตอนนี้ เรื่อง ตะกี้เราเรื่องปัญหาแล้ว
ครับ
แนวทางหรือวิธีการทำในช่วงฤดูหนาวน้องเบียร์คิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็จะดูเรื่องการให้น้ำครับว่าน้ำจะพอหรือเปล่าเพราะบางวันลมมาแรงมากเลยครับ จะแห้งครับ
ครับก็คือเราต้องมองเรื่องอากาศด้วยเนาะเพราะว่าอากาศฤดูหนาวก็จริง
ใช่ ครับ
แต่หนาวแล้วก็แห้งแล้ง
แต่กลางวันจะร้อนมากเลยนี่กลางวันผมก็พยายามดูนะว่าแตง
แล้งมากด้วย
มันสลดมันเจอแดดแรงแล้วมันจะเป็นยังไงหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ
นี่ ครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งเรื่องอากาศเรื่องความชื้นต่ำเอ้ยใช่ความชื้นต่ำนะฮะ
ครับ
เราก็ต้องควรระวังเรื่องน้ำ
ใช่
ให้มากก็เชื้อราจะกินรากเน่าโคนเน่าอีก
ใช่ใช่ครับ
แล้วเห็นเตรียมเมื่อกี้ อะไรนะ
เดี๋ยวจะฉีดพ่นที่หยอดไปการเชื้อราไตโคเดอร์มาใช่ไหมครับพี่หนึ่ง
ไตรโคเดอร์มานะครับแล้วก็ จะฉีดลงหลุมอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันเชื้อราเนาะอันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไตรโคเดอร์มาที่เกษตรอำเภอมาให้ใช่ไหม
ใช่ครับ แปลงนี้ตอนแรกเรายังไม่ได้ฉีดครับเมื่อวานพอเจอที่มันเป็นเชื้อราขึ้นมาครับ
ครับ
ช่วงเช้านี้เราก็ฉีดไอ้นี่ก่อนฉีดฆ่าเชื้อราก่อน
ยาเชื้อราคุมไว้
ครับ พอเย็นมาก็มาฉีดไตรโคเดอร์มาก็มองดูแล้วดีแหละครับ
อืม อืม
นี่เรายังไม่เจอเลยเราคิดว่าน่าจะเอาอยู่ละ
ต้องดูพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่ง
ครับครับเดี๋ยวลอง
ช่วงที่อากาศเย็นๆนะครับ
ใช่ครับ เพราะเมื่อวานที่เจอเนี่ยเยอะมากนะประมาณ 30-40% เลยครับที่มันงอกขึ้นมามันขาวเลย
ครับ เพราะว่าแปลงนี้เราไม่ได้ปรับปรุงดินเนาะ
ไม่ได้ปรับปรุง
ไม่ได้ปรุงดินไม่ได้ใส่ปูนขาวไว้ก่อน
ใช่ครับ
ไม่ได้ใส่ไดโลไมต์นะครับ
ใช่เราชะล่าใจเห็นว่ามันไม่ใช่หน้าฝน แต่เรามาให้นะครับมันก็ชุ่มอยู่ดีเพราะมันมีพลาสติกคลุมดินความชื้นมันจะอยู่
ลองเบียร์ลองเปิดพลาสติกคลุมดินให้ท่านผู้ชมดูได้ไหมครับเดี๋ยวเกษตรกล้วยขออนุญาตข้ามครับ
ก็
โอ้โหชุ่มจริงๆครับอันนี้เย็นนี้ให้หรือยัง
ให้ไปแล้วครับ
อ๋อบ่ายนี้ให้ไปแล้วนะครับนี่
ชุ่มครับตรงนี้
ความชื้นนะครับสำหรับต้นเล็กแค่นี้ก็พอ
ใช่ พอครับ
ปั้นเป็นก้อนเลยใช่ไหม
ปั้นเป็นก้อนครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ถือว่าชุ่มและชื้นแล้วนะครับ
ครับ
มากกว่านี้ไม่ได้ครับเพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดเชื้อราโอ้นะครับ
ใช่
เปียกเลยนะ
เปียกครับ
ก็ เดี๋ยวตอนนี้ให้กี่โมงน้องเบียร์ให้เวลา
ประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับ4 โมงเย็นนะครับ
ประมาณ4 โมงก็ยังแดดแรงอยู่เนาะ
ครับ
4 โมง
วันนี้ช่วงนี้แดดมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ถ้าเกิดแรงเราก็ต้องดู5-6 โมงเย็นแล้วก็ว่าไปครับ
ก็อย่าให้ค่ำจนเกินไปเนาะอาจจะก่อให้เกิดราน้ำค้างอีก
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับ โอ้ทุกอย่างในการปลูกแตงนี่ละเม็ดละเมียดละไมนะครับต้องระวังกันเอาไว้นะครับ
ครับ ครับ
จะปัญหามีไว้แก้นะครับเราก็ต้องเตรียมแก้ไขไปนะครับโอ้ถึงว่า
ครับ ครับ
ออกคิดการงอก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วดีไหมน้องเนี่ย
ดีครับพี่หนึ่งตาที่ยังหลุมเนี่ยที่ไม่งอกกันจะเจอมดเจออะไรเพราะว่าวันแรกเรา
อื ม
หยอดไปเราไม่ได้ฉีดกันแมลง
อื
กันมด
ม
เพราะเราไม่เจอก็เลยไม่ฉีด
อ่า
แต่คงจะมีพวกตั๊กแตนพวกจิ้งหรีดหรือเปล่ามองไม่เห็นนะครับต้องว่า
ก็ตรงนี้3 วันแล้ว
ครับ
ก็ภายในพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ถ้ามันยังไม่ออกเราก็ต้องทำการ
ซ่อมครับ
ซ่อมเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เพาะเม็ดไว้
ใช่
ก็ทันอยู่เนาะ 5 วันนะ
ทันครับทันครับ
ทันอยู่นะฮะ นะครับช่วงท้ายของคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามน้องเบียร์กันเรื่อยๆเนาะ
ครับ
มีอะไรฝากพี่น้องทางบ้านกับการปลูกแตงหน้าหนาว
ก็หน้าหนาวก็เดี๋ยวต้องลองดูเรื่องเพลี้ยไฟเนาะแต่ตัวผมเองก็ยังไม่เคยเจอก็กังวลใจอยู่ครับ
ครับ ก็เตรียมได้คือยาป้องกัน
ใช่ครับเตรียมไว้ก่อนเลยเดี๋ยวถ้าเจอก็ต้องรีบฉีดเลย
กับมีผู้ชมทางบ้านโทรมาหาเกษตรกล้วยวันนี้นะครับ เหมือนกันก็ถามว่า เริ่มเพลี้ยไฟมาแล้วอ้าวตายแล้วนะครับบอกว่ามียามาเตรียมไว้ไหมมีก็จะบอกว่ารีบจัดการเลยก่อนที่มันจะแพร่กระจายนะครับ เหมือนเท่ากับว่าเราจะรู้ได้ก็คือตอนเห็นว่ามันเป็น
ครับ
นะครับถ้าเป็นก็รีบกำจัด
ครับ
ฉะนั้นเราก็คือป้องกันเข้าแปลงบ่อยๆใช่ไหมครับผม
ครับ
หมดแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะเสี่ยเบียร์ครับเอาแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับเสี่ยเบียร์สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับ ครับ ครับ
มาติดตามกันดู